คุยกันเรื่องข้าวโอ๊ตนะคะธัญพืชที่แบบฮิตมากเลย แล้วก็หลายคนก็บอกว่าดีต่อสุขภาพมากๆ แต่ก็มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะกินข้าวโอ๊ตได้จริงหรือเปล่า เพราะยังไงมันก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่า ข้อมูลจริงๆ เนี่ยมันว่ายังไง ทั้งเรื่องประโยชน์ ข้อควรระวัง แล้วก็เอ่อจะเลือกกินแบบไหนดีที่มันจะเหมาะที่สุด โดยเฉพาะคนที่ต้องคุมน้ำตาลนะครับ
ค่ะ เริ่มจากเอ่อทำความรู้จักมันก่อนดีกว่าข้าวโอ๊ตนี่คืออะไรอะคะ เป็นธัญพืชไม่ขัดสี
ที่เด่นเรื่องใยอาหารสูง
ถูกต้องครับ เป็นธัญพืชไม่ขัดสีที่เด่นมากเรื่องไฟเบอร์หรือใยอาหาร โดยเฉพาะตัวสำคัญที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนครับ
ๆ อ๋อ เบต้ากลูแคน
ครับ ตัวนี้เป็นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ พอกินเข้าไปเนี่ยมันจะพองตัวในท้องเราเป็นเจลนิดๆ ซึ่งไอความเป็นเจลเนี่ยแหละครับ ที่มันช่วยชะลอการย่อย แล้วก็เอ่อการดูดซึมน้ำตาลเข้าเลือดเรา
อืม ทำให้ระดับน้ำตาลไม่พุ่งเร็วว่างั้นเถอะ ใช่เลยครับ แล้วก็ยังดีกับลำไส้ด้วย
โอเค พอพูดเรื่องชะลอการดูดซึมน้ำตาล ก็เข้าเรื่องเลยค่ะ สรุปแล้วคนเป็นเบาหวานกินข้าวโอ๊ตได้ไหมคะ
คำตอบคือได้ครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากด้วย ถ้าเรารู้จักเลือกชนิด แล้วก็กินในปริมาณที่พอดีพอดีนะครับ
ดีมากนี่คือดียังไงคะ
คือข้อดีหลักๆ เลยข้าวโอ๊ตส่วนใหญ่เนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาล หรือที่เราเรียกกันว่า จี ไอ อะครับ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำถึงปานกลาง
ค่า จี ไอ ต่ำถึงปานกลางหมายความว่ายังไงนะคะ ขออีกที
หมายความว่าพอกินเข้าไปแล้ว มันจะค่อยๆ ปล่อยน้ำตาลเข้าสู่เลือดเราครับ ไม่ได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันพุ่งพรวดขึ้นไปเร็ว ซึ่งอันเนี้ยดีมากสำหรับคนเป็นเบาหวาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องไฟเบอร์สูงอีกที่พูดไปตอนแรก มันช่วยให้อิ่มนานขึ้นด้วยนะครับ
อิ่มนานก็ช่วยลดการกินจุบจิบระหว่างมื้อได้ด้วยสิคะ
ถูกต้องครับ ก็ส่งผลดีต่อการคุมน้ำหนักไปในตัว แล้วก็ยังมีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่าช่วยลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ได้ด้วย ซึ่งคนเป็นเบาหวานมักจะมีปัญหาเรื่องไขมันร่วมด้วยอยู่แล้วครับ
โห ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่บอกว่าต้องเลือกชนิดให้ถูกเนี่ย มันมีกี่แบบเหรอคะ เห็นในซูเปอร์มีเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องดูดีๆเลย เพราะแต่ละแบบเนี่ยกระบวนการผลิตมันต่างกัน ค่า จี ไอ ก็เลยไม่เท่ากัน เอาแบบที่ดีที่สุดก่อนเลยนะ คือ Steel Cut Oats อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวโอ๊ตที่แค่เอาไปสับหยาบๆเลย
หน้าตาเหมือนข้าวสารหักๆหน่อยไหมคะ
คล้ายๆครับ แบบนั้นจะหยาบสุด ต้องใช้เวลาต้มนานหน่อย แต่ว่าค่า จี ไอ ต่ำสุดเลยครับ อันนี้ดีมาก
แล้วที่เห็นบ่อยๆ ที่เป็นแผ่นแบนๆล่ะคะ อันนั้นคืออะไร
อ๋อ อันนั้นเรียกว่า rolled oats หรือบางทีก็เขียนว่า old fashioned oats ครับ อันนี้คือเขาเอาไปนึ่งก่อนแล้วค่อยมารีดให้แบน ต้มง่ายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
แบบนี้ยังดีอยู่ไหมคะ
ยังดีครับ ค่า จี ไอ สูงกว่า Steel Cut นิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าดี ใยอาหารยังอยู่เยอะครับ
แล้วพวกที่เอ่อสะดวกสุดๆเลย พวก Quick Oats หรือ Instant Oats ที่แค่เทน้ำร้อนก็กินได้เลยล่ะคะ
อ่า อันนั้นต้องระวังขึ้นมาอีกนิดครับ เพราะมันผ่านกระบวนการเยอะกว่า ทำให้สุกง่าย รีดบางมากๆ ร่างกายเราก็จะย่อยเร็ว ดูดซึมเร็ว ค่า จี ไอ มันก็จะสูงขึ้นไปอีก
แปลว่าต้องระวังปริมาณ
ใช่ครับ ต้องระวังปริมาณเป็นพิเศษเลย แล้วที่ต้องระวังที่สุดๆ เลยนะครับ คือพวก oatmeal ที่มาเป็นส่งซองสำเร็จรูป ปรุงรสมาแล้ว
อ๋อ พวกที่เขียนว่ารสเมเปิลรสช็อกโกแลตอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ พวกนั้นส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเติมน้ำตาล เติมเกลือ หรือสารปรุงแต่งอื่นๆ เข้าไปเยอะมาก ต้องอ่านฉลากดีๆ เลย หลักการง่ายๆ ก็คือ พยายามเลือกชนิดที่เขียนว่าไม่เติมน้ำตาล แล้วก็ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เลือกชนิดไม่ดีนี่น้ำตาลอาจจะพุ่งได้เหมือนกันเนาะ
มีส่วนเลยครับ
โอเค พอเราเลือกชนิดที่ใช่ได้แล้ว วิธีเตรียม วิธีการกินก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ มีคำแนะนำไหมคะว่าควรทำยังไง
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ วิธีเตรียมที่ดีที่สุดเลยนะ คือ ต้มกับน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ หรือถ้าอยากให้มีรสมันๆหน่อย อาจจะใช้นมจืดไขมันต่ำหรือพวกนมจากพืชก็ได้ครับ นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์แต่ต้องเลือกชนิดที่ไม่เติมน้ำตาลนะครับ
อ๋อ คือไม่ควรเติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก อย่าไปเติมความหวานเพิ่ม ถ้าอยากได้รสชาติหรือคุณค่าเพิ่มขึ้น ลองหาท็อปปิ้งดีๆ มาใส่แทน
ท็อปปิ้งดีๆ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกถั่วต่างๆ อัลมอนด์ วอลนัท หรือพวกเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ก็ได้ครับ เพิ่มใยอาหาร เพิ่มไขมันดี หรือจะเป็นผลไม้สดที่รสไม่หวานจัดมาก พวกเบอร์รี่ต่างๆ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรแบบนี้
อืม
หรือบางคนชอบกลิ่นหอมๆ ก็โรยผงอบเชยหรือ cinnamon เล็กน้อยก็ได้ครับ ช่วยเรื่องคุมน้ำตาลได้นิดหน่อยด้วย
น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องปริมาณล่ะคะ แม้จะเลือกชนิดดีแล้ว เตรียมดีแล้ว แต่ก็ยังเป็นคาร์บอยู่ดี ต้องจำกัดแค่ไหนคะ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจอีกข้อเลย ถึงจะดีแค่ไหนก็ยังต้องคุมปริมาณนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยแนะนำเริ่มต้นที่ประมาณเอ่อสักครึ่งถ้วยตวงตอนที่มันยังแห้งๆนะครับ ต่อหนึ่งมื้อ
ครึ่งถ้วยตวงแห้ง
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูความต้องการพลังงานของแต่ละคนด้วย แล้วก็ต้องดูภาพรวมของมื้ออาหารนั้นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่กินแต่ข้าวโอ๊ตอย่างเดียว ควรจะมีโปรตีนดีๆ มีไขมันดี มีผักอื่นๆ ประกอบด้วย เพื่อให้สารอาหารมันครบถ้วนสมดุลครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็คือข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีจริง ๆ นะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่ใส่ใจสุขภาพ ถ้าเรารู้จักมันดีพอแล้วก็เลือกกินให้เป็น
ใช่เลยครับ สรุปง่ายๆก็คือข้าวโอ๊ตมีประโยชน์เยอะ ช่วยคุมน้ำตาล ช่วยให้อิ่ม ดีกับลำไส้ แต่กุญแจสำคัญจริง ๆ ที่ต้องจำไว้เสมอก็คือ เลือกให้ถูกชนิด และกินในปริมาณที่พอดีครับผม มุมเล็กๆ ที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือนอกเหนือจากเรื่องคุมน้ำตาลโดยตรงแล้วเนี่ย การที่เราค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มาเลือกกินอาหารที่มันผ่านการแปรรูปน้อยลงเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น ลองเปลี่ยนจากกินข้าวโอ๊ตซองสำเร็จรูป มาเป็น Steel Cut Oats ที่เราต้องต้มเองบ้างเนี่ย ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่ามันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเรา หรือแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ ที่เรามีต่ออาหารที่เรากินในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ